โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้อยู่ผม เอ่อ น็อตเลอไข่เช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมานะครับ เปิดโหมด โอ อี เอ็ม นะครับ เพื่อล้างเครื่องแบบไม่ติดบัญชี Gmail อะไรต่างๆ อีเมลต่างๆนะครับ วิธีเปิดนะครับ เปิดที่ตรงไหนบ้าง การตั้งค่านะครับ การตั้งค่าของเครื่องนะครับ เปิดไว้เลยนะครับ เพื่อที่เราจะเอาโทรศัพท์เอ่ออันเก่านะ หรือโทรศัพท์ที่เราไม่ได้ใช้งานแล้วเอาไปขายนะครับอ่ะเราทำยังไงบ้าง เราก็มาที่การตั้งค่านะครับ เพื่อนๆเลื่อนมานะครับ เพื่อนๆ มาที่มาแตะที่คำว่า การตั้งค่าขั้นสูงนะครับ ก็ไม่ใช่สิครับ ขออภัย มาที่ตรงนี้ครับ มาที่ตรงนี้ครับ เกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับ กดมาเลยนะครับ แล้วให้เพื่อนๆมาสรุปหมายเลขบิลตรงนี้นะครับ หมายเลขบิลจะเป็นยังไงครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูกันใกล้ๆนะครับ หมายเลขบิลจะเป็นแบบนี้ครับ หมายเลขบิลเครื่องมันต้องมีทุกรุ่นนะ อย่างเช่น Oppo huawei Vivo Samsung นะครับ อะไรก็ตามนะครับ ต้องมีด้วยนะครับ หรือรุ่นอะไรยี่ห้ออะไรก็ตามครับ Motorola ก็มีนะครับผม Motorola นะครับ ก็เพื่อนๆทำการแตะนะครับ แตะแบบนี้ครับ กดแบบนี้ครับ ไม่จำเป็นคุณเป็นพัฒนาผู้ซอฟต์แวร์แล้วนะครับ แล้วก็มันจะขึ้นแบบนี้ครับ ขึ้นคำว่าการพัฒนานะครับ กดมาเลยนะครับ เปิดโหมด โอ อี เอ็ม เพื่ออะไร เราจะล้างเครื่องนะครับ แบบไม่ติดบัญชีอีเมลนะครับ เขาบอกว่าเปิดใช้การปลด เปิดใช้การปลดล็อกแบบ โอ อี เอ็ม นะครับ อนุญาตให้ปลดล็อกอุปกรณ์แบบ โอ อี เอ็ม นะครับ จะเป็นแบบนี้ครับ กดเปิดเลยนะครับ แบบนี้ครับ เห็นไหม เขาจะถามว่าเปิดใช้การปลดล็อก โอ อี เอ็ม นะครับ คุณ คุณสมบัติ คุณสมบัติป้องกันอุปกรณ์จะไม่สามารถใช้งานอีกได้ อีกอุปกรณ์นี้นะครับ เราก็ทำการกดเปิดใช้งานเลยนะครับ เนี่ยครับ เห็นไหม เปิดใช้งานแล้ว ถ้าเราไม่ล้างเครื่อง หรือเราไม่ทำอะไรเราก็กดปิดตรงนี้นะครับ โอเค ง่ายๆนะครับ ลองเอาไปทำกันดูนะครับ โอเค อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดติดตามช่องน็อตเลอไข่เช่นเคยนะครับ โอเคครับ สวัสดี